เป็นข่าวที่ต้องเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานอาจจะเป็นวัยเด็กแล้วก็หรือว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อวัยรุ่นเยาวชนแบบนี้เพราะว่าล่าสุดนะคะเหยื่อเป็นหญิงอายุ
อืม เยาวชน อืม
สิบสอง ขวบค่ะถูกรุ่นพี่ผู้ชายเขาบอกเป็นรุ่นพี่แถวบ้านนี่แหละรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีทักแชทมาคุยกันแล้วก็หลอกให้น้องเนี่ยไปเล่นเกมที่บ้าน
อืม ใช่
แล้วชายที่บอกเป็นรุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนบ้านก่อเหตุกระทำอนาจารน้องในช่วงที่พ่อแม่ของน้องนั้นไม่อยู่บ้านคุณผู้ชมเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนครบาลค่ะไปจับกุมตัวนายเพชรรัตน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฐานพรากและพาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจารกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปีโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามและกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปีโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามจับกุมตัวได้ที่ริมถนนหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะที่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคดีนี้เนี่ยต้องย้อนไปกลางเดือนเมษายนเลยคุณผู้ชมช่วงสงกรานต์เลยฝั่งผู้เสียหายเป็นเยาวชนหญิงน้องอายุ สิบสอง ขวบค่ะถูกผู้ต้องหานายเพชรรัตน์เนี่ยบอกเป็นรุ่นพี่รู้จักกันคือเขาอยู่แถวบ้านเดียวกัน
อืม
ก็แสดงว่าน่าจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
ครับ
ก็โตมาแบบนี้นะทีนี้กลายเป็นว่าในช่วงวันนั้นเนี่ยนายเพชรรัตน์เนี่ยล่อลวงเด็กหญิงคนนี้ชวนไปเล่นเกมผ่านทางแชทในเกมจากโทรศัพท์ที่หญิงผู้เสียหายก็ใช้เล่นเกมปกติแล้วมีการแชทคุยกับผู้ต้องหาผ่านทางแอปเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
คือเกมยุคใหม่ตัวนี้นะครับ เวลาเราออนไลน์เล่นเกมกันเนี่ยมันมันสามารถที่จะแชทพูดคุยกันนอกเรื่องกันได้นะครับ ประกอบกับวันเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายเนี่ยไม่อยู่บ้านนะครับ ด้วยความไว้ใจคุยกันมานานรู้จักกันมานานครับแชทเล่นเกมกันมานาน ก็เลยชวนน้องชายตัวเองครับไปเล่นเกมที่บ้านของผู้ต้องหาครับ จนกระทั่งสุดท้ายแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยออกอุบายบอกว่าไปไปเล่นเกมในห้องนอนกันสบโอกาสกระทำอนาจารต่อน้องผู้เสียหายนะครับ หลังเกิดเหตุน้องเนี่ยมีอาการผิดปกติ คนในครอบครัวสังเกต แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเวลาคุยด้วยเนี่ยมันมักจะมีอาการเหม่อลอย แล้วเหมือนหวาดกลัวผู้ชาย แล้วจะไปไหนไหมไม่ไปครับ เก็บตัวแต่ในห้อง จนแม่เนี่ยต้องเค้นถามความจริงจากปากลูกสาววัย สิบสอง ขวบครับ ก่อนจะพาไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหาจนถึงที่สุด ขณะที่ในชั้นจับกลุ่มผู้ต้องหากลับให้การปฏิเสธนะครับ แล้วอ้างว่าไงรู้ไหมครับคุณปุ้ม
ค่ะ
อ้างว่าเด็กสมยอม โอ้โห ฟังแล้วพ่อแม่ใจสลายนะครับ ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.วังน้อยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเราฟังข่าวเราได้อะไรต้องเตือนยังไงกันคือเรื่องนี้ทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีเตือนไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะว่าตอนนี้คือต้องดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิดต้องสอดส่องดูแลต้องพูดคุยเขาอยู่เสมอนะเพราะว่ายุคปัจจุบันติดต่อสื่อสารกันเนี่ยมันได้หลากหลายช่องทางสอนให้ลูกรู้เลยเราต้องรู้จักปฏิเสธอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าคือบางคนเนี่ยแม้กระทั่งรู้จักกันมานานคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายก็ดีคุณผู้ชมไว้ใจไม่ได้
ครับ
คุยกับลูกเรื่องเพศให้เปิดเผยมากขึ้นค่ะสอนให้เขารู้พื้นที่ส่วนตัวคืออะไร
อืม
จุดไหนส่วนไหนบนร่างกายของเราที่ห้ามคนอื่นสัมผัส จ้องมองไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยหลายเหตุการณ์ทางด้านผู้การจ๋อก็บอกว่ามันมีเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ
อืม
เยอะจริงๆแล้วสิ่งที่มันติดกับตัวเด็กเนี่ยมันคือตราบาปมันคือสิ่งที่มันอยู่ในใจนะคะ
อืม
ก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ